สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาดำยิงปลาเก่ามาแก้มือ หลังจาก คลิปล่าสุดมายิงเราพลาดหลาย ก็เลยมาแก้มือครับมือเนี่ย มากะเที่ยงพอดี เที่ยงพอดี มีเวลา 4-5 ชั่วโมง มาแก้มือ หมายปากม่วง ฝึกหมาย น้ำก็ยังใสอยู่ นะครับ กระชังปลาห้ามเข้าไปใกล้ครับตัวนั้น เขาบอกให้เข้าไปครับ เอากระยิงข้างนอกพี่เอา ดำยิงข้างนอก น้ำกะ น้ำกะดีอยู่ครับ ยังบ่คุณ พอเห็น พอเห็น แนมเห็น ไปเลาะลงไปพูนครับ ไปโค้งพูนละ เลาะโค้งไปแล้วขึ้นมา หลบไปหลบมานี่ละ มื้อนี้ค่ำกับนี่ละ เอา ติดตามรายการกันไปสิบอนหมาน พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้ว ไปติดตามภาพน้ำเด้อพี่น้อง ครับผม โอ้ รอดแห้วรอดแห้ว ไปจากดาบแล้ว โอ้ย บ่เจอปลาเลยนะ ลมพัดเป็นบางมื้อ รอดแห้วได้ 3 แต้ม <laughs> หมู่ผลงาน โอ้ ได้ละ 3 แต้มน้อยๆ FC มานำหลัง ดู โอ้ ตีไข่แตกคนละแต้ม 2 แต้ม <laughs> โอ้ บ่หมานมื้อเนี่ย บ่พ้อปลาเลยพี่น้องเอ้ย เอา คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกัน ต้องมีจักมื้อล่ะที่สิหมาน <laughs> เอา กลับบ้านก่อนแล้วพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ